สวัสดีครับ ผมชื่อชิเนมอนครับ ผมเป็นหมาพันธุ์พุดเดิ้ลครับ
เนี่ย เนี่ยเนี่ยนะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็ไม่ได้มาแต่งหน้าให้ดูนะคะก็จะมาทำผมให้ดูแต่ว่าคือต้องบอกก่อนเลยว่าคนที่ผมสั้นเท่าปิ่มเนี่ยจะมีข้อจำกัดในการทำผมเพราะว่ามันจะทำได้ไม่หลายทรงแต่บอกเลยว่าทรงหนึ่งที่ทำได้นะคะแต่ต้องบอกเลยนะว่าประมาณผมต้องประมาณปิ่มนะประมาณบ่าลงมานิดนึงนะคะนั่นก็คือทรงดังโง่นั่นเองหรือว่าทรงก้อนอึหรือว่าทรงโดนัทหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะโอเคถ้าไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเราก็มาเริ่มกันเลยอย่างแรกนะคะก็ถ้าเกิดแบบมีใครที่มีแบบรูปหน้าที่กลม <laughs> เหมือนปิ่มนะคะปิ่มแนะนำว่าให้ให้เอาผมเนี่ย ด้านหน้านะคะ ขึ้นไปก่อน อย่างนี้ คือเหมือนแบบตีโป่งอะตีโป่งให้ผมเราก่อนนิดนึง ให้มันขึ้นมาแบบอารมณ์นี้ก่อน แล้วก็ใช้กิ๊บนะคะ อ้าวลืมบอกอุปกรณ์อุปกรณ์ก็จะมีกิ๊บดำนะจ๊ะ อ่าแล้วก็ ยางมัดผมแน่นอนใช้หนึ่งอันก็พอแล้วก็แปรง อ่าพอเราติดขึ้นไปเรียบร้อยเสร็จแล้วคราวนี้เราก็รวบเลยด้านข้างอ่ะไม่ต้องเก็บให้มันเรียบร้อยมากก็ได้มันจะได้ดูแบบยุ่งๆนิดนึงอะไรอย่างนี้นะ อ่าพอเราได้ พอเราได้จุกของเราแล้วนะคะปิ่มก็มัดสูงได้เท่านี้แหละนะ <laughs> แล้วก็ เราจะต้องติดลูกผมที่มันร่วงลงมาข้างหลังก่อนนะคะเนี่ยตรงเนี้ย ขึ้นไป คือที่มันทำไม่ได้อะส่วนมากคนผมสั้นที่ทำไม่ได้เพราะลูกผมเนี่ยแหละที่มันร่วงลงมาข้างล่างนะคะ โอเคค่ะหลังจากที่เรารวบสูงขึ้นมาแล้วนะเราก็มายีผมกันเลยค่ะ คือที่ต้องยีอ่ะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันจะไม่พองนะ แล้วก็ ไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผมสั้นอ่ะมันจะจับกันเป็นก้อนยากแล้วมันก็จะมีแบบปลายผมลูกผมอ่ะร่วงลงมาเยอะผมเส้นเล็กๆอะค่ะร่วงลงมาเยอะเพราะฉะนั้นก็ต้องยีให้มัน พอง อ่ะ พอมันพองแบบนี้แล้วนะเราก็ รวบมัน อ่า แล้วก็ มาไว้แบบนี้
อ่ะเสร็จแล้ว
หรือว่าจะติดตรงนี้ไปเพื่อ ความแน่น ย่อมได้ เสร็จแล้วค่ะดังโงะเห็นไหม ก็ไม่ได้แบบยากขนาดนั้นแค่จะต้องใส่เขาเรียกอะไร ความชินมืออ่ะเออเพราะว่าบางทีอ่ะเหมือนพอมันมันร่วงอย่างเงี้ยเราก็จะยิ่งหงุดหงิดเนอะไหมแต่แนะนำว่าทรงเนี้ยค่ะให้ทำหลังจากที่เราไม่ได้สระผมมาประมาณ สองถึงสาม วัน เพราะว่าผมมันจะแบบเขาเรียกอะไรมันจะมีน้ำมันออกมาใช่ป่ะแล้วมันจะค่อนข้างเหนียวนิดนึงผมมันจะได้ไม่แบบฟริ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 อย่างของปิ่มอย่างเงี้ยคือปิ่มเพิ่งสระผมมาไงมันก็เลยแบบว่า มันก็เลยมีหลุดหลุดตรงนี้ออกมาบ้างเป็นทรงที่ ที่ที่เลิศมากสำหรับคนที่ไม่ได้ ไม่ได้สระผมนะคะก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะคะก็ติดตามชมกันนะสำหรับวันนี้ผมปิ่มลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย